ในขณะที่คู่รักชาวอเมริกันสมัยใหม่อาจโต้เถียงกันว่าใครควรล้างจานเจ้าสาวชาวอามิชที่เพิ่งแต่งงาน ก็ก้าวเข้าสู่บทบาทที่เธอได้เตรียมตัวมาตั้งแต่วัยเด็กตลอดช่วงชีวิตของพวกเธอ พวกเธอจะทำอาหารมากกว่าสมัยเต็มมือซักผ้าด้วยมือ เกือบ สี่สิบ ครั้ง และดูแลบ้านให้ได้มาตรฐาน ที่แม้แต่แม่บ้านมืออาชีพยังอาจรู้สึกเหน็ดเหนื่อย นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวอามิช ผู้ที่ถูกหล่อหลอมผ่านบทเรียนที่ละเอียดรอบคอบ เพื่อก้าวเข้าสู่ชีวิตของการเป็นแม่บ้านตามขนบธรรมเนียม ที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ หนึ่ง การเรียนรู้ตั้งแต่วัยเยาว์แตกต่างจากเด็กสมัยใหม่ ที่อาจเริ่มหัดเก็บที่นอนเมื่ออายุสิบขวบ เด็กผู้หญิงชาวอามิชเริ่มต้นเร็วกว่านั้นมาก ตั้งแต่อายุหกขวบ พวกเธอช่วยแม่ทำอาหารง่าย และงานความสะอาดเล็กๆน้อย พออายุแปดขวบก็เริ่มนวดแป้งขนมปังและตากผ้าได้เอง และเมื่ออายุสิบสองขวบ เด็กผู้หญิงจำนวนมากสามารถเตรียมอาหารครบมื้อสำหรับทั้งครอบครัวได้แล้ว สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการบังคับให้เด็กโตเกินวัย แต่เป็นการศึกษาเชิงปฏิบัติที่ได้รับการขัดเกลามาหลายศตวรรษ เราไม่เร่งพวกเธอทุกปี คือความรับผิดชอบใหม่ที่เหมาะสมกับความสามารถของพวกเธอ และเมื่อถึงเวลาที่พวกเธอพร้อมจะแต่งงานการดูแลบ้าน ก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหมือนกับการหายใจ เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กผู้หญิงชาวอามิชเมื่ออายุ สิบห้า ปี สามารถจัดการบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนกับครอบครัวสมัยใหม่หลายแห่ง ที่วัยรุ่นยังคงลำบากในการเก็บห้องของตัวเองให้เรียบร้อย สอง ช่วงหมั้นในช่วงหมั้นเด็กสาวชาวอามิชจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นภรรยาภายในระยะเวลา หกถึงสิบสอง เดือนก่อน งานแต่งการฝึกฝนจะเข้มข้นยิ่งขึ้น แม่ของเธอจะจัดตารางสอนสูตรอาหารประจำตระกูลเทคนิคการทำความสะอาดแบบเฉพาะ และระบบการจัดระเบียบที่สืบทอดกันมาในครอบครัว การเข้าร่วมงานชุมชนทำให้เจ้าสาวในอนาคตได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวที่มีประสบการณ์ ซึ่งเธอจะได้เรียนรู้การต่อเผา การดองผักสำหรับฤดูหนาว และการทำสบู่ธรรมเนียมที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง คือสมุดบันทึกครอบครัว สมุดเขียนด้วยลายมือที่รวมสูตรอาหาร เคล็ดลับการทำความสะอาด ยารักษาโรค และงานบ้านตามฤดูกาลไว้ สมุดบันทึกของฉันมีลายมือของทวดฉันอยู่ด้วย หญิงชาวอามิชคนหนึ่งเล่า เมื่อฉันเจอปัญหาที่แม่ไม่ได้สอน ฉันก็หาคำตอบจากบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน สาม ปีแรกของการแต่งงาน การเตรียมตัวทั้งหมดนำไปสู่ปีแรกของการแต่งงาน เมื่อภรรยาใหม่ต้องเผชิญกับความจริงในการดูแลบ้าน พร้อมทั้งฝึกฝนทักษะให้ชำนาญมากขึ้น แทนที่จะถูกปล่อยให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง เธอกลับเข้าสู่การฝึกงานที่มีโครงสร้างภายใต้การดูแลของแม่สามีและผู้หญิงสูงวัยในหลายชุมชน วันอังคารจะถูกกำหนดไว้สำหรับการไปเยี่ยมบ้านแม่สามี ที่ซึ่งเธอได้เรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติม เช่นการรีดเสื้อเชิ้ตของสามีให้เรียบสมบูรณ์แบบ หรือการปรับเตาไม้ในบ้านใหม่ของเธอ หญิงชราจากเขตโบสก็มักจะมาเยี่ยมมอบคำแนะนำ บางครั้งก็อ่อนโยน บางครั้งก็ตักเตือน เกี่ยวกับทุกสิ่ง ตั้งแต่การต่อเผาไปถึงการจัดเรียงชั้นเก็บของในครัว ครั้งแรกที่พวกเขามาฉันประหม่าเหลือเกิน เจ้าสาวจากโคมส์เคาน์ตี้รัฐโอไฮโอยอมรับ แต่การรู้ว่าพวกเขาจะตรวจงานของฉันทำให้ฉันเรียนรู้เร็วขึ้น ตอนนี้ฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเขาช่วยให้ฉันรักษามาตรฐานที่สูงไว้ได้ สี่ ห้องครัวห้องครัวคือศูนย์บัญชาการที่ซึ่งการฝึกฝนส่วนใหญ่ ถูกเน้นย้ำการเตรียมอาหารสามมื้อต่อวันสำหรับครอบครัวที่ทำงานหนักโดยไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยใหม่ ต้องอาศัยความแม่นยำการทำอาหารด้วยเตาไม้คือหนึ่งในความท้าทายใหญ่ที่สุด เธอต้องเรียนรู้การกะอุณหภูมิด้วยการเอามือเข้าไปในเตาอบแล้วนับวินาที ทักษะที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนหลายเดือนกว่าจะชำนาญการทำขนมปัง ซึ่งมักทำสัปดาห์ละสี่ถึงห้าก้อน ถือเป็นพิธีกรรมสำคัญเธอนวดพักแป้ง และอบโบโดยไม่ใช้ถ้วยตวงหรือเครื่องจับ เวลาความผิดพลาดเล็กน้อย ก็อาจทำให้วัตถุดิบเสียหายได้ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ครอบครัวไม่อาจแบกรับได้ การวางแผนมื้ออาหารก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเมื่อร้านขายของชำอยู่ไกลห้องครัวจึงต้องมีเสบียงที่ใช้ได้ถึงสามเดือน ตั้งแต่แป้งไปจนถึงผักดอง การหมดแป้งไม่ใช่แค่ความไม่สะดวก แต่มันคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ หญิงคนหนึ่งอธิบาย แม่สามีสอนฉันให้ตรวจตรวจตู้เก็บของทุกวันเสาร์และฉันก็ไม่เคยลืมเลย ห้า การซักผ้าวันซักผ้าคือบททดสอบความอดทนและความละเอียดรอบคอบที่แท้จริง โดยไม่มีเครื่องซักผ้าแต่ละกองต้องใช้การต้มน้ำซักด้วยมือล้างหลายครั้ง บิดผ้าที่เปียกหนักและนำไปตากให้แห้ง กระบวนการนี้ใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงกว่าจะซักผ้าได้ครบสำหรับหนึ่งสัปดาห์ เธอเรียนรู้การสังเกตสัญญาณธรรมชาติ รูปแบบของก้อนเมฆหรือพฤติกรรมของสัตว์ เพื่อเลือกวันที่เหมาะแก่การตากผ้า เพราะฝนที่มาแบบไม่คาดคิด อาจทำให้แผนทั้งสัปดาห์เสียไป การขจัดคราบก็สำคัญเช่นกัน เนื่องจากเสื้อผ้าคือการลงทุนที่มีค่า เธอได้รับการสอนให้ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการจัดการกับคราบที่ฝังแน่น คุณย่าของฉันรู้วิธีลบคราบหญ้าถึง สิบห้า วิธี เจ้าสาวคนหนึ่งเล่า ฉันเรียนรู้มาแล้ว เจ็ด วิธี และมันได้ผลดีกว่าสิ่งใดที่คุณจะหาซื้อได้ในร้าน หก วัฏจักรตามฤดูกาล นอกเหนือจากงานประจำวันแล้ว ผู้หญิงชาวอามิชยังต้องเชี่ยวชาญวัฏจักรอันซับซ้อนของแต่ละฤดูกาล ตั้งแต่การวางแผนสวนไปจนถึงการดูแลบ้าน ฤดูไม้ผลิคือเวลาสำหรับการเตรียมสวนฤดูร้อน มุ่งไปที่การเก็บเกี่ยวและการถนอมอาหารฤดูไม้ร่วง คือช่วงของการทำความสะอาดใหญ่ และฤดูหนาวจะทุ่มเทให้กับการตัดเย็บและการวางแผนสำหรับปีถัดไป การวางแผนสวนต้องอาศัยความรู้เรื่องการหมุนเวียนพืชผลและการปลูกร่วมกัน พร้อมทั้งคำนวณผลผลิตตามความต้องการของครอบครัว การถนอมอาหารต้องการการประเมินที่แม่นยำว่าต้องการขวดอาหารดองกี่ขวด จึงจะอยู่รอดตลอดฤดูหนาวได้ แม่สามีของฉันสอนให้ฉันนับขวดทุกใบห้องเก็บของ หญิงคนหนึ่งเล่า เธอมีถั่วเขียว ยี่สิบแปด ขวด และลูกพีช สามสิบหก ขวด เพราะนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวต้องการ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าจะคำนวณอย่างแม่นยำได้อย่างไร การจัดการเวลาทักษะที่สำคัญที่สุด คือการจัดการเวลาให้สอดคล้องกับจังหวะตามธรรมชาติของวัน วันเริ่มต้นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง โดยให้ความสำคัญกับงานหนัก อย่างการอบขนมปังและการซักผ้า ช่วงบ่ายจะถูกจัดไว้สำหรับงานละเอียด เช่นการซ่อมแซมเสื้อผ้า เธอทำหลายสิ่งไปพร้อมกันได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่เฝ้าดูแป้งปังขึ้นฟูไป พร้อมกับการทำซุป การเย็บเสื้อเชิ้ตหรือการดูแลลูกๆ ทุกงานได้รับการจัดการในเวลาที่เหมาะสม จงเติมเต็มช่องว่าง พวกเขากล่าว งานเล็กๆอย่างการปอกผักหรือการปะถุงเท้าจะถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์รอบเปล่าบ้าน ป้าของฉันบอกว่าห้านาทีก็พอที่จะปอกมันฝรั่งได้แล้ว หญิงคนหนึ่งเล่า ฉันจึงเตรียมตะกร้างานไว้ตามมุมบ้านสามแห่งเพื่อไม่ให้เวลาสักนาทีสูญเปล่า แปด ชุมชนในขณะที่ครอบครัวสมัยใหม่ พึ่งพาอุปกรณ์ประหยัดเวลา ผู้หญิงชาวอามิชกลับพึ่งพาชุมชนของพวกเธอ วันทำงานร่วมกันช่วยจัดการกับงานใหญ่ ผู้หญิงสูงวัยจะช่วยเหลือแม่มือใหม่ บางครั้งอยู่ต่อเป็นสัปดาห์ งานบ้านประจำวันก็มักทำร่วมกัน ทำให้แรงงานกลายเป็นความสุข ผู้หญิงชาวอามิชใช้เวลามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำงานเคียงข้างผู้อื่น เมื่อเทียบกับผู้หญิงสมัยใหม่ จึงก่อให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ไม่มีใครต้องทำงานคนเดียว คุณยายคนหนึ่งอธิบาย พระเยซูทรงส่งสาวของพระองค์ออกไปเป็นคู่ แล้วเราจะคาดหวังให้ลูกสาวของเราดูแลครอบครัว โดยไม่มีเพื่อนร่วมงานได้อย่างไร หนึ่งในบทเรียนที่มีค่าที่สุดที่ผู้หญิงชาวอามิชได้เรียนรู้คือ การหาความหมายในงานของพวกเธอ งานบ้านถูกมองว่าเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ การทำสวนคือการดูแลสิ่งสร้างของพระเจ้า การอบขนมปังคือการหล่อเลี้ยงครอบครัว การทำความสะอาดคือการนำความเป็นระเบียบออกมาจากความวุ่นวายด้วยมุมมองนี้ ผู้หญิงชาวอามิชจึงความพึงพอใจอย่างลึกซึ้งในบทบาทของพวกเธอ และมีอัตราการเป็นโรคซึมเศร้าน้อยกว่าผู้หญิงชาวอเมริกันอย่างมาก งานไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือจุดหมาย ผู้สูงอายุคนหนึ่งอธิบาย เมื่อคุณสร้างบ้านที่ศรัทธาและความรักสามารถเจริญงอกงามได้ งานทุกอย่างก็มีความหมาย เจ้าสาวชาวอามิชเตือนให้เราระลึกถึงความสามารถอันน่าทึ่งของแรงงานมนุษย์พวกเธอ เปลี่ยนวัตถุดิบๆให้กลายเป็นอาหารสำทั้งปี จัดการครอบครัวโดยไม่มีไฟฟ้า และหาความสุขจากการทำงาน แม้ชีวิตสมัยใหม่จะกำจัดความจำเป็นของงานหนักหลายอย่างออกไปแล้ว แต่ก็ยังมีปัญญาในวิถีชีวิตของพวกเธอที่เป็นบทเรียนล้ำค่า ชีวิตสมัยใหม่ให้คุณมีเวลาเพิ่มขึ้น คุณยายชาวอามิชสังเกต แต่คุณใช้มันอย่างไร